เราเราประสบปัญหาว่าเฮ้ยตอนส่งออกข้าวเนี่ยทำไมข้าวโดนปฏิเสธจากผู้ค้าต่างประเทศ เหตุผลเพราะว่าการตรวจสอบโดยคนเนี่ยครับมันไม่ได้มีประสิทธิภาพเพียงพอครับแต่ข้าวที่เราส่งออกเนี่ยเป็นร้อยตันและมีข้าวประมาณหลักหลักแสนล้านเมล็ดนะครับมันทำให้การตรวจสอบเนี่ยมันไม่ได้ทั่วถึงสุดท้ายครับผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือการถูกปฏิเสธเนี่ยจากผู้ค้าปลายทางครับผม EasyRice เนี่ยคือเริ่มต้นจากการที่ผมเนี่ยอยู่ในอุตสาหกรรมข้าวครับคือตอนนั้นเนี่ยเราไปช่วยบริษัทรุ่นพี่ครับทำส่งออกข้าวครับแล้วเราประสบปัญหาว่าเฮ้ยตอนส่งออกข้าวเนี่ยทำไมข้าวโดนปฏิเสธจากผู้ค้าต่างประเทศ เหตุผลเพราะว่าการตรวจสอบโดยคนเนี่ยครับมันไม่ได้มีประสิทธิภาพเพียงพอครับคนเนี่ยเราทำการสุ่มตัวอย่างข้าวครับมา ยี่สิบห้า กรัมหรือมาสัก สองพันห้าร้อย เมล็ดเนี่ยแต่ข้าวที่เราส่งออกเนี่ยเป็นร้อยตันและมีข้าวประมาณหลักหลักแสนล้านเมล็ดนะครับมันทำให้การตรวจสอบเนี่ยมันไม่ได้ทั่วถึงสุดท้ายครับผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือการถูกปฏิเสธเนี่ยจากผู้ค้าปลายทางครับผมพอเราทำส่งออกเนี่ยเราเห็นนะครับว่าอันนี้มันเป็นปัญหาสำคัญของอุตสาหกรรมข้าวครับเราก็เลยพยายามที่จะหาเทคโนโลยีครับหรือว่าสร้างเทคโนโลยีขึ้นมาเนี่ยเพื่อตอบโจทย์เพื่อแก้ไขปัญหาในอุตสาหกรรมข้าวตรงนี้ครับผมได้ไอเดียมาครับว่าที่ไม่ควรทำเป็นเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ครับที่จะเข้ามาช่วยเนี่ยตัดสินใจแทนคน แล้วก็ตรวจสอบข้าวเนี่ยในปริมาณที่มันมากๆได้ครับทำให้อัตราการถูกปฏิเสธข้าว หรือการใช้ human resource เนี่ยมันก็ถูกลดลงนะครับผมก็ทำให้อุตสาหกรรมข้าวเนี่ยมีความเป็นดิจิตอลมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็สามารถทำให้หาข้อได้เปรียบครับทางด้านการค้าเนี่ยมาให้กับทางคู่ค้าต่างประเทศ แล้วก็คู่ค้าข้าวเนี่ยในในไทยได้ครับผมต้องบอกครับว่าจุดเริ่มต้นเข้าของสตาร์ทอัพเนี่ยผมว่าเป็นจุดแรกที่สำคัญครับคือเราทำเทคโนโลยีเนี่ยเราดูก่อนครับว่าใครที่สามารถจ่ายเทคโนโลยีของเราได้ลำดับแรกครับที่เราเริ่มต้นเนี่ยเราเริ่มต้นจากทางผู้ประกอบการข้าวก่อนที่เขามีกำลังจ่ายในการที่จะ afford เทคโนโลยีของเราได้ครับจุดเริ่มต้นเนี่ยเราเริ่มต้นจากทาง middleman หรือกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำครับที่เป็นผู้ส่งออกข้าวครับผม product ของเราเนี่ยเพิ่งขายเข้าสู่ตลาดเนี่ยประมาณสัก หนึ่ง ปี ห้า เดือนครับ product เสร็จแล้วใช้เวลา modify เนี่ยประมาณ หกถึงแปด เดือน กว่าที่ลูกค้าเขาจะยอมรับแล้วก็จ่ายเงินเป็นรายแรกครับผม ตอนนี้เนี่ยถามว่า value ของเราเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการลด cost ครับการเพิ่มมูลค่าของข้าว แล้วก็การลดการปฏิเสธของผู้ค้าปลายทางครับผมสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนครับว่าเวลาเราทำให้ value ของข้าวมันเพิ่มเนี่ยมันกระทบทั้งห่วงโซ่อุปทานครับสุดท้ายแล้วถ้า value ปลายทางมันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็เป็นเสมือนที่เรามีเค้กมากขึ้นครับเค้กตรงนี้มันก็สามารถแบ่งไปยังต้นทางก็คือเกษตรกรได้ครับผมต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เวลาเราตรวจสอบเนี่ยเราใช้คนในการตรวจสอบปรากฏว่าคนเนี่ยก็จะมีเรื่องของ human error การตรวจสอบที่ตัวอย่างน้อยเหมือนเราต้องการตรวจสอบคนล้านคนแต่เราสุ่มตัวอย่างคนไม่แค่ร้อยคนนะครับแน่นอนว่าข้อมูลคนร้อยคนเนี่ยมันไม่สามารถ represent ถึงข้อมูลคนล้านคนได้สุดท้ายแล้วครับ result ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นองค์การอาหารและยาโลกองค์การเกษตรแล้วก็อาหารโลกเนี่ยเขาก็บอกว่าหนึ่งในสิบของประชากรโลกเราเนี่ยป่วยเพราะมีสารปนเปื้อนในอาหารข้าวเองเนี่ยก็มีต้องบอกครับว่ามีการใช้สารเคมีที่เยอะเหมือนกันการตรวจสอบแบบเดิมครับไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบโดยคนตรวจสอบโดยเคมีเนี่ย result ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นแบบนี้แล้ว สิ่งที่เราอยากจะ provide เทคโนโลยีครับก็คือว่าเราจะไปไปทำให้กระบวนการการตรวจสอบเนี่ยอันดับแรกเนี่ยมีการปนเปื้อนในอาหารน้อยลง อันดับที่ สอง คือว่าทำให้เกิด value added ในอุตสาหกรรมข้าวครับสิ่งที่เราตรวจสอบได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่กายภาพหรือสายพันธุ์ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของเคมีด้วย สุดท้ายแล้วภาพที่มันเกิดขึ้นครับเราก็จะบอกเขาว่าเกษตรกรที่คุณปลูกข้าวเนี่ยไฟเบอร์คุณเป็นยังไงบ้าง fat คุณเป็นยังไงบ้าง แต่ละพื้นที่ครับที่เราไปทำการตรวจสอบเนี่ยเนื่องจากว่าตอนนี้มีผู้ใช้งานของเราเนี่ยมากกว่า สองร้อยห้าสิบ รายทั่วประเทศนะครับมันทำให้เราเห็นข้อมูลครับว่าที่กรุงเทพที่ฉะเชิงเทราที่โคราชอุตรดิตถ์ที่อุบลเนี่ยข้อมูลข้าวเป็นยังไงบ้าง ต้องบอกครับว่าแต่ละที่ครับไม่ได้มีสารอาหารที่เท่ากันเพราะว่าดินคนละอย่างกัน การที่เราสามารถตรวจสอบเนี่ยเราสามารถช่วยเขา manage แล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มได้ครับคือแผนในการที่ scaling up ครับเรามีทั้ง horizontal และ vertical ครับคือในแนวแกนนอนเนี่ยแน่นอนครับว่า product เนี่ยเราเริ่มต้นจากข้าวก่อน แต่ตอนนี้เราค่อนข้างจะประสบความสำเร็จในข้าวแล้วครับเราก็เลยไปเข้าตาไปหลายในอุตสาหกรรม อย่างเช่นว่ากาแฟ อย่างเช่นว่าหมูหรือแม้กระทั่งซีฟู้ดเองเนี่ยทีนี้ต้องบอกครับว่าประเทศไทยเนี่ยเรามีความได้เปรียบอีกอย่างหนึ่งครับคือเราเป็นคนที่ผลิตอาหารเนาะการที่เราผลิตอาหารจำนวนมากเนี่ยหมายความว่า Data ที่มีสำหรับ เอ ไอ เนี่ยมันก็มีมากเหมือนกัน เอ ไอ ให้มันมีประสิทธิภาพเนี่ยต้องบอกครับว่าการมี Data ที่มากเพียงพอเนี่ยถือว่าเป็นข้อได้เปรียบครับอีกส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญสำหรับ เอ ไอ เนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของการมีข้อมูลที่ถูกต้อง นอกเหนือจากเรื่องของการที่ train ข้อมูลแล้วเนี่ยยังมีการ validate ครับว่าข้อ เอ ไอ เนี่ยมันสามารถทำได้อย่างถูกต้องครับผมต้องบอกครับว่าตอนนี้คือโอกาสมันมีเยอะครับอย่างที่ผมเองเนี่ยเราทำในอุตสาหกรรมข้าวเนี่ยพอเราทำสำเร็จแล้วเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสในอุตสาหกรรมอื่นๆเนี่ยที่มันเกิดขึ้น คนที่อยากทำสตาร์ทอัพตอนนี้ครับต้องบอกครับว่ามันเป็นโอกาสทองครับเพราะว่าเทคโนโลยี เอ ไอ เทคโนโลยีบล็อกเชนหรือว่าตัวเทคโนโลยีอื่นๆเนี่ย ไอ โอ ที หรือว่าอะไรก็ตามนะครับมันจะเป็นเพิ่งเป็น stage ที่เริ่มต้นได้ไม่นานครับสิ่งที่ EasyRice ทำเนี่ยถามว่าต่างประเทศมีไหมมีครับแต่ว่าเราอยู่ใน stage ที่เพิ่งจะ commercial เพิ่งจะเริ่มต้นด้วยกัน เพราะฉะนั้นมีโอกาสมากพอในเรื่องของตลาดที่ยังไม่มีใครมาเข้ามาเล่น แล้วก็มีโอกาสมากพอครับที่ประเทศของเราเนี่ยเป็นประเทศที่ผลิตอาหารครับผมมันทำให้เรามี resource ที่มากเพียงพอเนี่ยที่ที่จะพัฒนาเทคโนโลยีให้มันออกมาตอบโจทย์ภาคอุตสาหกรรมได้ครับ